สวัสดีครับ วันนี้มา กาฬสินธุ์บ้านเฮาครับ ครับ ต่อจากสวนยางนา วันนี้ยังมีเวลาอยู่ครับ เราก็ พอดีมีต้นไม้เศรษฐกิจ ต้นไม้โบราณครับ เราชอบ คือไม้แดงครับ ไม้แดง ไม้แดง ปลูกทำรั้วครับ ข้างถนน ทางเข้าสวน ปลูกไปแล้วครับ 800 900 กว่าต้น วันนี้ก็เลยซื้อมาปลูกเสริมอีก30 ต้น ไม้แดงเนี่ยเป็นไม้ที่เป็นไม้เนื้อแข็ง เป็นไม้ประเภทกอประเภทที่หนึ่ง แต่ก่อนก็ มีอยู่ตามหัวไร่ปลายนาครับ แต่ทุกวันนี้มันหายาก ก็เลยซื้อมาปลูก ปลูกเพื่อที่จะให้มันเกิดวิถี ไม่ได้คิดอะไรมากครับ ไม่ได้คิดเรื่องเศรษฐกิจ ไม่ได้เรื่องคิดจะขาย แต่คิดขอว่าคืนป่าให้ธรรมชาติ เพราะเราอยากอยู่แบบธรรมชาติ มาทุ่งนา มีต้นไม้ แล้วเราก็ มีเห็ดกิน มีไม้ป่าพวกนี้ครับ ก็เลยมาปลูกกัน ตอนนี้30 ต้น นะครับ อนาคตข้างหน้า จากราคาต้นละ10 บาทที่เราปลูกวันนี้นะครับ นี่คือต้นละ10 บาท ต้องขอบคุณคุณครูแบงค์นะครับ ที่แบ่งต้นพันธุ์มาให้10 บาท 10 ปีข้างหน้าไม้พวกนี้ก็ราคาต้นอยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 บาท ถ้าจะคิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจก็ ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า ฝากเงินนะครับ ไว้กับพระแม่ธรณี ฝากเงินไว้กับพระแม่ธรณี ต้นไม้ก็จะให้คุณ กับแผ่นดิน พระแม่ธรณีก็โอบอุ้ม เราก็จะร่มรื่นอยู่เย็นเป็นสุขครับ อนาคต ที่แห่งนี้ก็จะกลายเป็น สวนไม้ เป็นโคก หนองนา ป่าควาย
ป่าหิมพานต์
นี่ครับ ปลูกไว้ครับ โลกก็จะได้สดชื่น
ป่าหิมพานต์
ไม่ต้องคิดอะไรมาก นี่เป็นไม้แดงครับ เป็นไม้แดง มูลค่าทางเศรษฐกิจก็พอควรครับ ถ้าจะคิดเป็นมูลค่า แต่เราจะเพิ่งคิดมูลค่าทางเศรษฐกิจครับ ขอให้ปลูกก่อน ถ้ามีไม้ นะครับ
แต่ไว้ทดสอบก่อน
ไม้แดงครับมาดู
ต้องไปใช้หนี้ปะเนี่ย
ในไม้แดงนี่เราก็ใส่เชื้อเห็ดไว้แล้วนะครับในดินปลูกเนี่ย มีเชื้อเห็ดเรียบร้อยแล้วครับ เชื้อเห็ดป่า นานๆครับกว่าจะได้มาอยู่กับดินกับหญ้า กว่าจะได้มาปลูกต้นไม้กว่าจะได้มาใช้วิถีที่เราอยากทำ เพราะเราก็ต้องมีงานประจำนานๆกว่าจะได้กลับมาบ้านอย่างเงี้ยครับแต่
เท่าไหร่
การกลับมาทุกครั้งต้องมีความหมายครับ มาสร้างวิถีสร้างป่า สร้างโคกหนองนาป่าควาย เอาไว้ให้
เดี๋ยวก็เห็ดละโงกมาเก็บ
เป็นทุนประกันเนี่ยเจ้าของสวนเห็ดระโงกครับ วันนี้เพิ่งปลูกมาเนี่ยถือจอบมาดักแล้วครับใครจะมาเก็บเห็ดระโงกต้องผ่านด่านก่อน
แม่จะเต้นมาปล่อย
<laughs>
เดี๋ยวพ่อใหญ่หามจะมาขโมยต้องเอาเต้นมาปล่อย
เพราะนั้นวันนี้การปลูกป่า ลงทุน10 บาทนะครับฝากเงินไว้กับพระแม่ธรณี แล้ววันหนึ่ง
โอ้ยทำไม่เป็นจริงเลย
พระแม่ธรณีก็จะตอบแทนเรา
แม่ ถุงเราก็เก็บไว้ใช้
ไหนดูดิแม่ลองทำตัวอย่างหน่อย
โอ้ยของแม่นี่
อะไรต้องพึ่งแม่หรอครับวันนี้ต้องอะไรพึ่งแม่ อ้าวหนุนมาแล้วซาเล้งขน เนี่ยไม้พวกนี้ต่อไปก็จะโตครับ ระยะทางที่เข้ามานี่ประมาณ
คนกินก็กินรถเขา
1 กิโล
ก็กินรถเขาเลย
ระยะทางประมาณ1 กิโล
ไม่รู้มันไปไหนแล้ว
ระยะทาง1 กิโลที่ผมปลูก ไม้แดงนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี่จะพาไปดูสวนที่ผม วางโครงการไว้นะครับ โคกหนองนาป่าควายโคกหัวนาป่าทองคำ ผมให้สโลแกนนี้เลยครับ วันนี้ลงทุน10 บาท แต่อีก10 ปีข้างหน้า ไม้พวกนี้จะมีมูลค่าทางเศรษฐกิจมาก 2 วิถี ดินน้ำป่า จะกลับคืนมา พวกเห็ดป่าพวกอาหาร ความมั่นคงของชีวิตนี่คือ เราไม่ใช่เรื่องเงินทองนะครับ ความมั่นคงชีวิตคือเรื่องอาหาร อาหารที่อยู่ ยารักษาโรค ที่เขาเรียกปัจจัย4ปัจจัย5อะไรโทรศัพท์ทีวีอะไรพวกนี้ตามๆมา แต่ถ้าเกิดมานั่งมองจริงๆแล้ว สิ่งที่คนดิ้นรนอยู่ทุกวันนี้ก็คือเพื่อ ปากท้องกินอิ่มนอนอุ่น มีทุนประกันชีวิตที่มั่นคง เพราะนั้นเราไม่มีเวลาที่จะมาทำสิ่งเหล่านี้เราก็ ฝากเงินไว้กับพระแม่ธรณีโดยการปลูกป่า ก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โคกหนองนาป่าควายวิถีคนสร้างป่า สวัสดีครับ มูลมัง CHANNEL
เข้มกลาง
เอาทั้งสมมติเสาโค้งเพนสิว่าล่ะ หัวไทยเป็นเสาปูนเสากลางก็เป็นเสาไม้แดงสินะ
อืม
พ่อแม่นออกแบบเพื่อ <laughs> เดี๋ยว โอเค
เออ เนี่ยมันหกบ่
คือ6 6 7 8 8ต้นเฉลี่ยลงนี่เลย
ไม่ได้ต้นเลย
เหลืออีก8
อันนั้นเดี๋ยวเอามาลงมาแล้วบ่
เอามาแล้ว รวมแล้วเลย8 9ต้น
คือว่า
9ต้นนี่บรินับต้นนี่เลย
อืม
จากนี้ไปหาหิมหวยให้ลูกกี้เฉลี่ยใส่เลย
ไม่หามาใช้แล้ว
เอาอยู่ตัวหนึ่งซะเนาะ
เออใส่กลางเลยต้นนึง
กลางอีกตัวหนึ่ง
อืม
กับตัวนั้นจะใช้กลางไปเรื่อยเลย
เอาแล้วเอาคืนบ่นี่
นี่ไปเขาไม่แดง เต็มกลางบ้านน่ะ
ไป
เดี๋ยว
ลูกกี้ฮะ
อันนั้นมาแค่มาใช้
เลยสิทำตัวนี้ให้
เอานี่มาแล้ว
เอานี่ขึ้นซอยกันสักก่อนตาม
เอาช่วยร่วมด้วยช่วยกัน ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ขอเอาเดี๋ยวน้ำมากิน น้ำใส่กระติกน้ำมาส่งนี่นะ